คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท
อืม
YLG Bullion International นะคะ คุณฟันคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนงวดีและทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โคเม็กซ์ของวันศุกร์นี่คือก็ย่อลงประมาณสักเกือบเกือบสิบเหรียญนะคะ คุณพวรรณ์คะมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เหรียญ ตรงนี้ยังน่าจะไม่เสียอาการนะคะ คุณพวรรณ์ <laughs> ยังดูแข็งแรงอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะถึงจะหลุดห้าศูนย์ลงมาแล้วเนี่ยเอ่อรับถัดไปอยู่ที่หนึ่งแปดสี่
ค่ะ อือฮึ
สองแต่เมื่อเช้าเนี่ยไปทำอยู่ประมาณสักสี่ศูนย์สี่สองก็ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นเองแต่สามารถดีดกลับขึ้นมาแต่ดูว่าการดีดกลับขึ้นมาเนี่ยเทสใหญ่
ค่ะ
ต้านแรกอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดซึ่งตอนนี้กำลังพยายามที่จะผ่านอยู่
ค่ะ
ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย ถัดไปอยู่ที่หนึ่งแปดห้าสามจนถึงหนึ่งแปดห้าแปดแถวนี้เนี่ยถ้าผ่านไปไม่ได้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการย่อลงมาเพราะฉะนั้นจุดขายจุดแรกอยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดสี่เจ็ดนะคะเป็นจุดที่ทยอยออกมาก่อนถ้า
ค่ะ
in case มันไปไม่รอดนะคะแต่ถ้ามันไปผ่านขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยหนึ่งแปดห้าสาม
อือฮึค่ะ อือฮึ
จนถึงหนึ่งแปดห้าแปดแต่ถ้าเบรกผ่านขึ้นไปได้แล้วเนี่ยชะลอเลยค่ะ
อืม
น่าจะได้ไปขายไกลนิดนึงก็คือหนึ่งแปด หกห้าหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์แถวนั้นจะเป็นตัวต้านถัดไปแต่ถ้าที่หนึ่งแปดห้าสามไปไม่ได้
อื ม ค่ะ
รอตั้งรับใหม่ค่ะที่โลเดิมคือหนึ่งแปดสี่ศูนย์
อืม
แล้วก็ถ้าหลุดหนึ่งแปดสี่ศูนย์ก็หนึ่งแปดสามสองเป็นจุดรับถัดไป
ค่ะ
จุดรับสุดท้ายเชื่อว่าหนึ่งแปดสองศูนย์ น่าจะเอาอยู่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ยจริงๆแล้วสุดท้ายถ้าเรามองมอง ภาพรวมนะคะ
ค่ะ
ทองคำเนี่ยด้วยความที่เงินเฟ้อมันมาค่อนข้างเยอะทั่วโลกบวกกับ ไอตัวโควิด สิบเก้า ที่เริ่มระบาดเริ่มมีการชัตดาวน์ในซีกยุโรปกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็เชื่อว่าในระยะมองภาพไกล กลางๆนะคะทองคำน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปเทสบนอีกครั้งหนึ่งแต่การย่อเนี่ยเพื่อให้สภาพคล่องในตลาดมันดีขึ้นเพราะว่า ตอนที่มันขึ้นมาตั้งแต่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยมันขึ้นมาช็อตเดียวร้อยกว่าเหรียญเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการจะทำให้สภาพตลาดมันมัน
อืม
healthy มากขึ้นก็อาจจะต้องมีการย่อเพื่อทำกำไรสักพักหนึ่งแล้วก็หาโมเมนตัมใหม่แล้วก็ ดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืมค่ะ
ในในในระยะไกลในระยะกลางไปจนถึงระยะสักครึ่งปีอะนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมองว่าเออ ตัวตัวเลข สภาวะเงินเฟ้อยังไม่ได้เห็นการจัดการที่ชัดเจนนั่นเองเนี่ยก็ยังมองเป็น positive อยู่เพียงแต่ว่าการย่อเพื่อย่ออาจจะเป็นจังหวะที่ แตะแนวต้านแต่ละจุดนักลงทุนทยอยทำกำไรระยะสั้นกันออกมาก่อนบวกกับเอ่อบอนด์ยิวที่มันแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะมีแทรกเข้ามาหรือตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันดีขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆเหล่านี้อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงมาสักนิดนึงแล้วก็รอจังหวะที่จะหาโมเมนตัมใหม่ที่จะดีดกลับขึ้นไปจริงๆการทยอยซื้อแถวจุดแถวๆเนี่ยไม่ไม่ เอ่อ ไม่น่าจะเป็นความเสี่ยงมากเพราะว่ายังมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อยกเว้นว่าทองคำเนี่ยสามารถไปแตะต้านที่
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แถวนั้นน่ะถ้าใครอยากลงทุนแล้วก็ลากไปจนถึงแถวนั้นนะแนะนำนักลงทุนให้ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่ามันเป็นไฮเมื่อหลายๆปีมาก่อนแล้วโดยส่วนใหญ่แต่ทุกครั้งที่เห็นตัวเลขไฮเนี่ย
อือฮึ
อืม
มันยืนอยู่บนที่หนาวยืนได้ไม่นานค่ะมันหนาวมันจะร่วงลงมาค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทองคำขึ้นไปไว
ค่ะ
ก็ต้องออกตัวไวสำหรับ
อืม
อันนี้ก็แนะนำนักลงทุนนะคะแต่มามองว่าปัจจัยอื่นๆที่นอกจากปัจจัยทางเรื่องเงินเฟ้อแล้วเนี่ยปัจจัยอื่นที่มาสนับสนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นจะมีอะไรเรามามอง
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ ยู เอส เนี่ยค่ะ Physical ที่เป็นเหรียญ อีโก้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมัน ก็ปริมาณการขายไม่ได้บูมกันมากเท่าไหร่แต่ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวอันนี้ก็จะสังเกตได้เลยว่าสภาวะเงินเฟ้อทำให้คนแตกตื่นแล้วก็ทยอยเข้ามา
อือฮึ
take physical ไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นอินเดียเป็นอเมริกาปริมาณการการ
อืม
import ค่อนข้างเยอะมีรายงานจากสวิตเซอร์แลนด์ออกมาว่าเมื่อเดือนที่แล้วทั้งเดือนเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์มีการส่งออกถึง
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสอง ตันซึ่งถือถ้าเทียบกับปีก่อนๆนี่ถือเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็แหล่งที่ไปเนี่ยก็หลักๆเลยค่ะจีนซึ่ง import ไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อินเดียไปอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละก็เหลืออีก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะกระจายอยู่ในไทยเอ่อสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรประมาณนี้เพราะนั้นเองอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองคำเนี่ยย่อลง
อืม
ไม่ลึก แล้วก็มีแรง ผลักกลับมาทุกครั้งหรือแม้กระทั่งตัวเลข เอส พี ดี อาร์ ซึ่งจะพูดถึงเสมอๆว่านักลงทุนที่ลงทุนลงทุนในทองคำเนี่ยต้องมอนิเตอร์ตัว เอส พี ดี อาร์ เป็นหลักเพราะว่า มันเป็นเงินที่กองทุนเอาเข้าแล้วเอาออกในครึ่งปีแรกเนี่ย เอส พี ดี อาร์ เนี่ยทยอยทองคำออกไปจนถึงสองร้อยกว่าตันแต่สังเกตว่าปลายของครึ่งปีหลังเนี่ยปริมาณการออกเริ่มน้อยลงแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเข้ามาถือของถึงแปดตันก็นั่นหมายถึงว่า
อืม
อืม
มุมมองนักลงทุนกองทุนใหญ่ๆก็เริ่มมองว่าทองคำน่าจะเป็นจุด
อืมเริ่มเปลี่ยน
ถัดไปที่น่าจะทยอยสะสมกระจายความเสี่ยงเอ่อเพิ่มสถานะความปลอดภัยที่ที่ไว้ protect สำหรับการที่มีสภาวะเงินเฟ้อกลับเข้ามานั่นเอง อันนี้เป็นปัจจัย
ค่ะ
หลักๆที่ทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงไม่ลึก สัปดาห์นี้ค่ะ จะมีวันหยุดสองวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือวัน วัน
พฤหัส Thanksgiving ใช่ไหม
พฤหัสค่ะ Thanksgiving Day กับวันศุกร์ซึ่งเป็นวัน
อื ม
Black Friday Monitor Black Friday นิดนึงค่ะ เพราะว่า เมื่อปีที่แล้ว
อืม
Black Friday ทองคำร่วงลงมาค่อนข้างแรง
อือ
โอ
เพราะฉะนั้น
หือ
้
เองก็คงจะต้องดูว่ามันจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามากระทบไหมหรือว่ามีข่าวอื่นๆเข้ามากระทบไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีการเอ่อมอนิเตอร์กันเรื่องที่ว่าประธานเฟดคนต่อไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใครจะเป็นแคนดิเดตเพราะว่านายพาเวลเนี่ยกำลังจะหมดอายุเอ่อเอ่อการเป็นประธานเฟดเนี่ยประมาณวันที่ห้ากุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะต้องเสนอชื่อคนประธานเอ่อ
ค่ะ
เฟดคนต่อไปเนี่ยเมื่อไหร่แล้วถ้าเขาก็ประเมินกันว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีการเสนอชื่อแล้วถ้าเป็นนางเอ่อลอเบอร์นาร์ดเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
dovish กว่าเอ่อนายนาย
อืมอืม
เอ่อ
เจอโมพาเวลค่ะ
พาเวลเพราะฉะนั้นเองจริงๆแล้วถ้านางนางลอเบอร์นาร์ดเข้ามาจริงๆเนี่ยทองคำมีโอกาสดีกลับขึ้นไปแต่ถ้าเป็น
อืม
นายพาเวลเนี่ยถูกเสนอชื่อเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีผลกับตลาดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่จะต้องมอนิเตอร์ค่ะ
ปัจจัย
อืม
ค่ะนะคะวันนี้
อืม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ไปดูเงินบาทกัน